สวัสดีทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่จับทางบอลอยู่กับพี่อ้นแฟนผีไร้ขนนะโมร็อกโกสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของทวีปแอฟริกาได้ส่วนจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับแต่ว่าตอนนี้ก่อนจะไปเริ่มต้นใครที่อยากเข้ากลุ่มจับทางบอลก็ไปที่หน้าช่องแล้วกดลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยนะเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับสำหรับสมาชิกในกลุ่มจะได้ร่วมทายผลฟุตบอลโลกเพื่อลุ้นของรางวัลมูลค่ามากกว่า1ล้านบาทแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของพวกเราเอาไว้ด้วยนะอะไรมันจะขนาดนั้นก็ไม่รู้ครับสำหรับการพลิกล็อกไม่เว้นแต่ละวันในฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์โดยที่เมื่อคืนนี้ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายคู่แรกก็เอาอีกแล้วนะเพราะทีมโคตรเหนียวอย่างโมร็อกโกสามารถเอาชนะทีมแกร่งอย่างโปรตุเกสไปได้1-0 ครับพาคนในชาติดีใจกันทั้งประเทศนอกจากนั้นพวกเขายังสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของทีมจากทวีปแอฟริกาได้อีกด้วยนะโดยที่โมร็อกโกกลายเป็นชาติแรกจากทวีปแอฟริกาที่ผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศฟุตบอลโลกได้เพราะก่อนหน้านี้ไม่เคยมีชาติไหนในทวีปจะประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้มาก่อนครับอย่างดีที่สุดก็แค่รอบ 8 ทีมสุดท้ายเท่านั้นซึ่งมีแคเมรูนที่แพ้อังกฤษ 3-2 หลังต่อเวลาพิเศษในปี 1990 เซเนกัลแพ้ตุรกี 1-0 หลังต่อเวลาพิเศษในปี 2002 และกาน่าเสมออุรุกวัย 1-1 ก่อนจะแพ้ดวลจุดโทษไป 4-2 ในปี 2010 ครับนอกจากนี้โมร็อกโกยังเป็นทีมที่ 3 ที่ไม่ได้เป็นทีมจากยุโรปและทวีปอเมริกาใต้ที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของฟุตบอลได้นะต่อจากสหรัฐอเมริกาในปี 1930 และเกาหลีใต้ในปี 2002 ครับก็ดีใจกับโมร็อกโกด้วยนะครับแล้วก็เสียใจกับแฟนๆโปรตุเกสด้วยนะที่ไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ครับก่อนจะจากกันไปก็ขอฝากทุกคนกดติดตามช่องของพวกเราเอาไว้ด้วยนะรวมไปถึงคนที่อยากเข้ากลุ่มจับทางบอลก็ไปที่หน้าช่องแล้วกดลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยครับอย่าลืมนะครับหลังจากนี้มีคลิปวิเคราะห์บอลให้ทุกคนได้ติดตามกันเช่นเคยวันนี้หมดหน้าที่ของพี่อ้นแฟนผีไร้ขนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ